สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปตกปลากะมูลครับ ไปกับอาครับ ไปกับอาแล้วก็พรานอาจครับ จะพาพรานอาจกับอาไปตกปลานี่ครับ เบ็ดผมเนี่ย อันนี้เบ็ดอาครับ อันนี้เบ็ดผมใช้รอกเบ็ดครับ นะครับ หลักการของ จะมาบอกวิธีครับ หลักการของนักตกปลาครับพี่น้อง เขาใช้อะไรกัน เนี่ยครับ ตกปลาผมเอาแบบว่ารุ่นปลาคงปลาขาวนะครับ เนี่ย หลักการของผมครับพี่น้อง ผมติดติดขัดขัด พรุ่งนี้ผมจะพาพรานอาจกับอาไปตกปลาครับ นะครับ กะมูลครับพี่น้อง นะครับ เอ้ย ไม่ใช่กะมูล กระทงครับ ครับ หลักการของผมครับ เนี่ยครับ มันจะมี นี่ครับ กิ๊บ กิ๊บนะครับ เขาเรียกว่า อันนี้เขาเรียกว่ากิ๊บนะครับ กิ๊บมีพร้อมแถมลูกหมุนมานะครับพี่น้อง อันนี้เขาเรียกว่าตะกั่วครับ มีตะกั่วหลักการแล้วก็ไอ้ลูกหมุน เอ้ย ลูกปัด แล้วก็นะครับ ไอ้เขาเรียกว่า ผมสต็อปเปอร์ครับ ผมใช้เป็นอันนี้ครับ เป็นยางรัดแกงครับ เราเอามาทำเป็นห่วงแล้วก็รัดกับไปกับสาย สายมันจะอ่อนครับนะครับ เป็นสายนะครับ แต่อันนี้เวทอยู่ประมาณสัก ไม่รู้ครับพี่น้อง เบ็ดผมซื้อมา รอกเลยซื้อมา ซื้อต่อครับ มือสองครับ รอกเลย รอกเพื่อนครับ รอกเพื่อนครับ ซื้อต่อ 100 เดียวครับพี่น้อง เดี๋ยวใช้ได้ครับ เนี่ยครับ หลักการของนักตกปลาครับ แล้วก็มียางรัดย่อส่วนนะครับ นะครับ เบ็ดครับ จะไปตกพรุ่งนี้ครับ จะพาพรานอาจไปเลยครับ นะครับ รอกนี่ก็รอกผมมาซ่อมใหม่ครับ เป็นรอกของเพื่อนผมให้ครับ เพื่อนผมให้รอกนะครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง รอกครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสายน้อยมาครับ สายมันจะเฉียบครับ คือว่าหลักการของผมก็คือว่า ถ้าตะกั่วถ่วงครับ ถ้ามันไม่มีตะกั่วเนี่ยไม่ได้ครับพี่น้อง น้ำมันจะพัดครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวมาทำไมครับ สายเนี่ยครับ สายน้อยๆ นะครับ สีขาวน้อยๆ นะครับ รู้ไหมทำไมพี่น้อง มันเฉียบครับ มันเฉียบเพราะว่ามันปาดเนื้อน้ำไปนะครับ เนี่ย มันจะไม่ทำให้สายไปกับน้ำแบบสายใหญ่มันจะนะครับ หลักการของผมครับ รู้ไหมพี่น้อง คืออะไร นี่ครับ นี่ กระชัง มันคือกระชังครับพี่น้อง กระชังตกปลาครับ อันพอนี้นี่ พอดีเลยครับนี่ หยอดส่วน นี่ เหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้ หยอดส่วนเหลือแค่นี้ พอวางไว้ก็เหลือแค่นี้ครับ อันแค่นี้นะพี่น้อง 45 บาทครับ แพง ไม่แพงหรอกครับ ไม่ค่อยแพงครับ นะครับ อัน 45 บาทครับ อู้ ดีครับ เนี่ย เนี่ย ดูนะครับ แต่ก็พอจะเก็บกับรูดปั๊บ อันนี้หลักการของอันนี้ของผมครับ ที่จะบอกพรานอาจให้เตรียมของไปครับเนี่ย แม่ พรานอาจเขามีเหยื่อมักนะครับ พรานอาจเขามีเหยื่อมักนะครับพี่น้อง ให้พรานอาจเอาเหยื่อมักไปลองดูเนี่ย นะครับ ครับ หลักการนะครับ เบ็ด สายอะไรที่ผมบอกนะครับ ตะโกงตะกั่วอะไรนะครับ นะครับ นะครับ นี่กระชังครับ อันนี้นี่ขาดไม่ได้ครับ ถังสี ถังสีแบบผสมลำ รู้ไหมพี่น้อง ผสมไม่ได้แค่ผสมลำครับพี่น้อง เอาไว้นั่งได้พร้อมครับ ผมชอบครับ ไปตกปลาเนี่ยครับ ไปตกปลาเนี่ย ผมเอาไปนั่งประจำครับ อันนี้ นี่ครับพี่น้อง นี่ หน้าดินนักตกปลาทุกคนต้องมีครับ ไม่ใช่มือใหม่ซะนะครับ ผมนี่เริ่มจาก เขาเรียกว่าเซียน ชมตัวเองมาเนี่ยนะ เซียนครับพี่น้อง เป็นเซียน เพื่อนเขาเรียกว่าเซียนปันครับ เซียนปันเซียนอาครับเนี่ยครับ ของก็มีไม่มากครับ เนี่ย รู้ไหมอะไรครับ นี่ครับ นี่ คู่กันนะครับ ตะกร้อเนี่ย เขาเรียกว่าตะกร้อ ตะกร้อเนี่ย เป็นตะกร้อเนี่ยผมเพิ่งมัดนะครับ เพิ่งมัดครับ ไปตกปลากับอาเมื่อเย็นเนี่ยครับ ไม่ได้ชวนพรานอาจไปครับ ลืมครับ ถ้าชวนพรานอาจไปนี่ดีครับเนี่ย พรุ่งนี้จะชวนพรานอาจไปครับนะครับ ผมเพิ่งมัดตะกร้อใหม่เองครับ ครับ มัดสายโยงนะ อันนี้รู้ไหมทำไมผมไม่ได้ใส่ไปพร้อมตกปลาน่ะพี่น้อง กันตะขอมาทิ่มคมมากนะครับ เฉียบคมปิ๊ดนะครับ พี่น้อง ผมไปตกปลาเมื่อเย็นเนี่ย กลับมาตกกระสะบ้านติดปลานิลใหญ่ครับ เป็นแม่ไข่ครับ สงสารมันก็เลยปล่อยครับ ปล่อยให้มันไป ออกแม่แผ่ลูกกระสะบนครับ สะล่างน้ำมันจะแห้งครับ แต่แห้งนะพี่น้อง จับปลาให้ดูเลยเนี่ย เนี่ยหลักการของผม ตะกร้อสองอันเบ็ดสองอัน ไม่รู้ครับพรานอาจมีเบ็ดไหมครับ ไม่งั้นก็จะให้พรานอาจยืมตะกร้อครับพี่น้อง เนี่ยตะกร้อผมหลักการของผมนะครับ แล้วก็ ไม่ใช่กระดิ่งหมาเด้ เขาเรียกว่า ไอ้กระดิ่งตกปลานะครับ อีกหนึ่งครับมันพังครับ อีกอันหนึ่งมันพังครับ จักมันเป็นไรไม่รู้ครับมันพังครับ อันนี้นะมันหลุดออกจากสปริงครับพอผมใส่เนี่ยพอผมถือไปเนี่ยมันหลุดออกแป้งจักหลุดหล่นตรงไหนไม่รู้ครับ หลักการเนี่ยคือผมว่า ถ้าปลาตอดนะครับสมมตินะครับ เจ็บคันนะพี่น้อง ปลาตอดแค่นี้ครับ มันก็รู้เรื่องครับเลย พอตอนปลาตอดหลักการของผม อันนี้แค่น้ำจิ้มครับพี่น้อง ไปหลักการของผมนะนะครับ เดี๋ยวผมเอาอุปกรณ์กันครับ นี่คือ safety สำรองของผมครับ อันนี้นะครับหลักการที่หนึ่ง หลักการที่สอง เอ้ย ไอรวมถัง แล้วก็ฝารวมถังแล้วก็อันนี้เป็นหลักการที่ หลักการที่สองครับ อันนี้หลักการที่สองนะใช่ไหมครับนี่หลักการที่สองนี่หลักการที่สามของผม นะครับแต่ผมอธิบายอันไหนก่อนนะครับผมนับเป็นหลักการนะ อันนี้ครับหลักการที่สามของผมครับ นักตกปลามือใหม่เนี่ยขาดนี่ถ้าขาดสิ่งนี้ไปนี่ เรียบร้อยครับกลับบ้านอย่างเดียวครับพี่น้อง ถ้ามีเตรียมไปครบนี่ สุดยอด นี่ พี่น้องครับนี่รู้ไหมอะไรครับ สายเอ็นครับพี่น้อง สายเอ็นครับพี่น้องซื้อมา ร้านค้าขายเบ็ดทั่วไปครับนะครับ สายเอ็น ดูผมม้วนไปสองลอกนะครับคือ ผมม้วนไปเกือบเต็มสองลอกนะครับนี่ ยังไม่หมดครับยังเหลืออยู่นะครับผมไว้มัดเบ็ดชิงหลิวดูครับนี่มันยังเหลืออยู่นะครับนี่ผมไว้มัดเบ็ดชิงหลิวครับนี่อัดมาแน่นจริงๆครับของเขาดีจริงรู้ไหม รู้ไหมพี่น้องความยาวเท่าไหร่นี่150 เมตร 150 เม็ดนี่ผมไม่เสียดายตังค์เลยครับเสียไป50 บาทเนี่ยผมไม่เสียดายตังค์นะ50 บาท ไว้ สำหรับ ปลา เป็นปลาอะไรไม่รู้เนี่ย มันไม่ใช่ปลาของไทยหรอกครับเนี่ย หลักการของผมนะครับนี่พวกนี้นี่รวมกันนะพี่น้องนะ ไม่งงนะ เอาหลักการของผมไปใช้ได้ครับรับรองอยู่ทั้งวัน แล้วก็หลักการนอกกายก็คือมี มีดแล้วก็ไอ้ที่ปักคันแล้วก็ เก้าอี้นั่งรอ ไอ้ที่ปักคันก็เสียบละไอ้ที่มันว่าเสียบลงแล้วก็ไอ้ที่ เนี่ยวางคันแบบเนี้ยเนี่ยนะเข้าใจไหมที่เขาเสียบลงปุ๊บ เนี่ยแล้วก็เป็นแบบวางคันแบบเนี้ยพี่ดอกเข้าใจไหมครับ โอ้ แบบนี้ครับแล้วก็ติดกระดิ่งครับ หลักการของผมครับ นี่ ของดีครับ ดูไม่ทำไมครับ อุดหนุนได้ตามทุกสินค้าร้านค้าครับซื้อตามผมได้ครับพี่น้อง อันนี้สนับสนุนเขาจริงๆครับ มาลูเกียวของจีนครับพี่น้องนะครับมันบอกแล้วครับมาลูเกียวครับข้างหลังนะครับมันบอกมาลูเกียว ประมาณเบอร์ประมาณละ นะครับ เบอร์ 4ครับพี่น้องมาลูเกียวตะขอประมาณนี้ครับ นะครับ นี่ครับ ของดีครับอุดหนุนได้ครับ โฆษณาครับอุดหนุนนะครับของดีครับนี่ครับสายนะครับ อุดหนุนของดีครับ ของดี อุดหนุนได้นะครับฝากเลยครับ อุดหนุนครับฝากครับนะครับ นี่หลักการที่หนึ่งนะครับ หลักการผมพูดผิดหลักการ ที่เราแล้ว3แล้วครับ หลักการที่3ครับนี่ครับ นี่ อันนี้อยู่หลักการที่3อยู่นะครับนี่ครับ โลกันแล้วเปล่า เขาเรียกว่าลูกปัดเนี่ยเอาไว้มาทำแบบนี้ครับ กันตะกั่วชนกับไอ้ กิ๊บเรา นะครับ นี่ คอยดูนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเอาโทรศัพท์ไปได้ผมจะไปถ่ายคลิปไปดูครับคอยดูนะพันอาจวันเอาวันเอาวันคอยดูนะนี่ นะครับ แล้วก็มีนี่ครับ นี่ครับ พกเป็นประจำครับ นี่ครับขาดไม่ได้ที่ผมบอกต้นคลิปไปเลย นี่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 อันนี้ครับอันนี้ครับ นี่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  ขาดไม่ได้ครับถ้าไม่ได้เนี่ยลมพัดตะกร้อ ปลิวหายนี่ น้ำพัดตะกร้อปลิวหายเลยครับ ตอนแรกนี่มันมีประมาณสัก1 2 3มีอยู่5อันผมมัดอันนี้ไป2อันครับมัดกระทงครับเนี่ยครับ รู้ไหมอันกี่บาทอัน14 บาทยังถูกพี่น้อง ไปซื้อครับ อัน14 บาท ถุงหนึ่งมี5อันอัน14 บาท อันเท่านี้ครับพี่น้อง ถุงหนึ่งมี5อัน อันละ14 บาท ถูกมากครับ นี่ก็ซ้ายครับหลักการของผมแล้วนะครับ อันนี้หลักการที่3ของผมแล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับ อันนี้ไม่ได้โฆษณาครับอันนี้ไม่ได้โฆษณา อันนี้ส่วนผสม นี่ รู้ไหม โอ้โหหอมกลิ่นใบเตย แรงมากเลยครับพี่น้อง ไม่ แรงจนกลิ่นออกไปในโทรศัพท์ครับอันนี้พูดหยอกเล่นเฉยๆหอมจริงๆครับ ฟ้าได้กินจากปลายลำมูลไปต้นลำมูลนะครับพี่น้องครับนี่ครับ ไผ่เขียวหัวเชื้อไผ่เขียวเนี่ยหอมยิ่งผสมนมแมวหน่อยๆนี่ พี่น้อง หอมของแท้ครับนะครับไผ่เขียวผสมนมแมวหน่อยๆครับนะครับ ใช้ดีครับ อันนี้ครับใช้ดีครับใช้ดีครับ อันนี้นี่ไม่ต้องรวมอันนี้นี่ก็รวมหลักการเป็นหลักการที่4ใช่ไหมครับพี่น้อง4ครับ หลักการที่4หลักการที่4ครับ นี่ สนับสนุนครับ สนับสนุนครับอะไรนะครับเดี๋ยวผมอ่านกันนะครับ อันนี้ก็สนับสนุนครับ อันนี้หลักการที่5เราจะเล่นไปไหนแล้วพี่น้อง อะไรครับ เหยื่อตกปลา น้องมาเลยนะครับ แบบน้องมานพเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าเอ๊ะทางนี้ นะครับ มันจางมันนะครับโอ้ ไม่ใช่มันจางครับไอ้ข้างหน้านี่มัน อ่านจาก น้องไม้ น้องไม้ครับ เหยื่อ น้องไม้ เหยื่อน้องไม้ครับ บอกเลยครับตอดอย่างดีครับตะขอมันใหญ่เกินครับเบอร์6มั้งครับพี่น้องโอ้จะกลับไปได้ยังไงผมเอาไปได้ไงเบอร์6นี่แม่ พี่น้อง ก็บอก ใช่ไม่ได้ มัน ติดปากครับนี่ มีหลายชนิดเลย มีหลายชนิดเลยครับพี่น้อง ตกเหยื่อปลา ปลาหนังก็ได้ปลาเก็ตก็ได้นะครับพี่น้องปลาหนังก็ได้ปลาเก็ตก็ได้ อันนี้หลักการที่5หรือเปล่าครับพี่น้องใช่ไหมครับ ใช่ครับหลักการที่5แต่ก็มีนะครับ ล้ำครับไปผสมกันนี่ อันละ25 บาทอุดหนุนนะครับน้องไม้ อุดหนุนนะครับน้องไม้อุดหนุนได้ อุดหนุนนะครับน้องไม้อุดหนุนได้ตาม ร้านค้าขายเบ็ดทั่วไปครับเนี่ยอันนี้ก็ล้ำครับไม่ต้องอุดหนุนพี่น้องเพราะว่าล้ำนี่ไม่ต้องอุดหนุนครับเพราะว่าขายได้ตามร้านค้าทั่วไป แล้วก็ ไอ้หลักการที่อันนี้ไม่อันนี้ สี่นี่ห้าอันนี้ รวมกันกันนี่นะครับรวมกันกับอันนี้รวมกันกับน้องไม้นะครับเนี่ยครับ อันนี้ครับหลักการที่6 6รู้ไหมอะไรครับพี่น้องนี้ต้องขาดไม่ได้ครับ ในถุงนี้ก็จะมีตะกร้อสำรองแล้วก็ นะครับโฟมครับ7 บาทถูก สำหรับผมว่าถูก7 บาทเอาไว้เกี่ยวกับตะขอ เกี่ยวไว้ตะขอก็เป็น เอาไว้ทวงครับ นะครับ ผมจะมาอ่านความ รู้ว่าทำไมผมถึงเลือกน้องไม้ ทำไมผมถึง เลือกน้องไม้ครับพี่น้องรู้ไหมทำไมครับ ผมอยากจะขอบอกกับ มันตกปลาได้หลายชนิดครับปลาหนังก็ได้ปลาเก็ตก็ได้ มันกินได้มาทุกอย่างครับ ติดปลาช่อนนะครับปลาช่อนมันกินได้ลูกเหมือนปลาหน่อยมันไปกินเม็ดแต่ปลาช่อนมันก็กิน ครับนะครับหลักการของผมนะครับเนี่ยนะครับ ของดีครับผมถึงเลือกนะครับรู้ไหมกินอะไรครับพี่น้อง ถ้าคนใช้น้องไม้บ่อยนี่จะรู้หรือจะถ้าคนใช้ แพ็กเกจของน้องไม้บอยเนี่ยจะรู้แล้วครับว่ากินอะไรครับรู้ไหมครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับว่ากินของ ลำของน้องไม้เนี่ยคืออะไรครับเดี๋ยวผมให้ดูไกลๆครับนะครับ นะครับ นะครับเห็นนะครับเห็นไหมครับ นี่ ครับรู้ไหมครับ เดี๋ยว ไปลงได้คลิปถ้าอยากรู้ กินลำกินอันนี้คือกินอะไรครับ ถามผมได้ใน ลิงก์ข้างล่างเลยนะครับเดี๋ยว จะมาบอกครับ จะมาบอกครับ รู้ไหมครับ จะมาบอกครับว่าปลาอะไรมันกินได้บ้างครับดูเนี่ย ครับ วิธีใช้ครับ วิธีใช้รู้ไหมครับใช้ยังไงครับง่ายครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังครับ นวด เหยื่อนี้กับน้ำให้เหนียวพอประมาณ บีบใส่เบ็ดพวง ใช้ตก ได้ทันทีครับนี่ครับข้อง่ายของมันใช้ตกในทันทีครับถ้าดีๆผสมลำเนี่ยครับโอ้เยี่ยม แล้วก็ผสมไอหัวเชื้อลงไปนิดนึงเลย แล้วก็ ผมว่ามันเหมาะสำหรับตกปลานะครับเนี่ย ตกปลา วิธีใช้เขานี่ ง่ายมากนะครับพี่น้อง ง่ายมากนะครับพี่น้องวิธีตกได้หลายชนิดครับพี่น้อง มาดูนาครับตกปลาอะไรได้บ้างครับ เดี๋ยวดูนะครับนี่ครับดูครับแพ็กเกจเขาแพ็คมาดี มากเลยครับนี่ครับ เห็นว่า โอ้ พี่น้องตกได้ปลาหลายชนิดมากครับปลาหนังก็ได้ครับพี่น้องเดี๋ยวผม อธิบายให้ดูครับตกปลาอะไรได้บ้างครับ เดี๋ยวดูกันก่อนครับ ว่ามีปลาอะไรบ้าง ตกปลาสวายก็ได้บึกก็ได้ครับเดี๋ยวสวายบึกก็ได้ครับเนี่ยตกปลาบึกก็ได้ครับเนี่ยแล้วก็อันนี้ ปลานิลครับตกปลานิลก็ได้ ตกยี่ซกก็ได้นะครับนี่ครับปลายี่ซกเป็นแบบนี้ครับ ผมรู้ครับอันนี้ปลายี่ซกอันนี้ตะเพียนแน่นอนครับนี่รับรอง 100% ครับตะเพียน อันนี้ปลาตะเพียนครับ ตกได้หลายชนิดมากเลยครับเนี่ย หลักการของผมก็ มีแค่นี้นะครับ เนี่ยพรุ่งนี้จะพาไปตกเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูครับ แต่วางครับพรุ่งนี้จะพาพานอ่านไปตกตอนเช้าเลยครับพี่น้องประมาณสัก กินข้าวเสร็จนะครับพี่น้องจะพาพานอ่านไปตกครับ จะพาพรานอาจไปตกปลากับทงกับพี่น้อง วันนี้ก็ขอกราบลาไปเลยนะครับ สวัสดีครับ ครับ ฝากนะครับ สิ่งที่ผมฝากเนี่ยไปซื้อได้ตามร้านค้าขายเบ็ดทั่วไปนะครับ ฝากเลยครับนะครับ